สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับผมวันนี้เดินทางในเส้นทาง จากบ้านหนองไฮตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับจะผ่านป่าเบิ่งทางผ่านป่าเด้อพี่น้อง อย่างสวยเลยครับนี่ผมมารอบหนึ่งตั้งแต่ประมาณสองเดือนที่แล้วเนาะยังบ่ทันแล้วไหมครับทางคอนกรีตเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ช่วงข้างหน้าเนาะ สิผ่านเพิ่นเดินว่าโนนตะมั้งครับนี่เขตอุทุมพรโนนตะเขตโพธิ์ศรีโนนม่วง นะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งป่าชุมชนเนาะเส้นนี้มาดูอยู่เลยครับเส้นนี้ ปีที่แล้วเนาะมาสองสามเทื่อเกินว่ามาดูอยู่ดอกมา ถ่ายหนังกลางแปลงนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาแต่ถ่ายหนังกลางแปลงนะครับจากอำเภอเมืองจันทน์มาเส้นนี้เนาะ อยากเบิ่ง ถนนหนทางอยากเบิ่ง ภูมิทัศน์เพิ่นเนาะนี่มีแต่ป่ามันนะครับนี่เพิ่นกำลังกำลัง ป่าเขาเนาะ ฝั่งขวาเป็นป่าข้าวนะครับฝั่งซ้ายเป็นป่ามันนะครับมันสำปะหลังเนาะ โอ้ถนนดีครับเลยครับนี่ถนนไปป่าได้ครับนี่ เชื่อมระหว่าง โพธิ์ศรีสุวรรณเนาะอุทุมพรเนาะตำบลหนองไฮกับตำบลโดดครับนี่ เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆนะครับประมาณสี่โมงแลงครับตอนนี้สิบหกนาฬิกาเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดป่ามันเนาะโนนตะนะครับมันก็ เป็นป่าที่ที่อยู่ใกล้ๆกันกับโนนม่วงเนาะชุมชน ช่วงนี้พี่น้องก็สิเก็บเห็ดมั่งมีถนนรอบข้างนะครับนี่เห็นบ่ซ้ายขวาครับเนาะ โอ้ยตะกี้มาสมัยผมมานี่บ่จักปีนี่ยังเป็น ยังเป็นดินแดงอยู่เลยครับนี่ ตอนนี้โอ้เหลือแต่แสงสว่างเท่านั้นเองเจริญเร็วแห้งครับ นี่คือทางผ่านป่าได้ครับโอ้โห นะครับช่วงนี้ก็พี่น้องคือสิใส่สัญจรแบบเก็บมาหาเก็บเห็ดเนาะ ทั้งเห็ดทั้งหมักย่างล่ะครับโน่นนี่สมบูรณ์เนาะ โอ้ครับ เส้นนี้พี่น้องตำบลโดดก็ใส่ลัดเลาะไปอุทุมพรพิสัยอยู่เลยครับ เส้นทางระหว่างอุทุมพรพิสัยโพธิ์ศรีสุวรรณรอยต่อ บ้านหนองไห้บ้านโนนหนองหวานะครับเนาะบ้านหนองไห้ตำบลหนองไห้บ้านโนนหนองหวาตำบลโดดนะครับเนาะ โนนตะโอ้ สิพ่อพี่น้องเก็บเห็ดบ่ยามนี่โอ้เห็ดเพิ่นก็ไปเก็บแต่ที่สามเพิ่นว่าอย่างงี้เพิ่นเว้ากันเนาะ เอาครับครับ ทะลุเบิ่ง ป่าเห็ดเพิ่นครับนี่ โอ้นี่มีแสงสว่างอยู่ครับนี่โอ้เบิ่งดีครับเจริญขนาดใดป่ายังมีแสงสว่างเลยครับสุดยอดนะครับ โอ้มากับบ่เปรียวแล้วครับนี่หันทางเก็บเห็ดก็มีเนาะ มีแสงสว่างอำนวยความสะดวกกลางคืนเนาะ ตอนนั้นฝนตกแห้งเฟืองฟ้าบ่ให้มายานงาใหม่มันหักใส่ ไปถ่ายหนังฉายอยู่วัดบ้านนาโนนกับบุญมานะครับบริการเก่าๆละซ้ายแถวนี้ นะครับ โอ้นะครับ ความสวยงามของ
ตรงนี้มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้ปะนะ
ถนน ถนนเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกได้บรรยากาศเนาะอ้าวก็ยังมีมี
อืม
มีช่วงที่รอยต่อบ่แม่นเข้าเขตโพธิ์ศรีสุวรรณหรือบ่ครับนี่ผมบ่แน่ใจเนาะนิดเดียวครับเหลืออยู่นิดเดียวนี่
อืม
เป็นเป็นลูกรังเนาะนะครับโอ้ยังเหลือความเป็นโบราณให้เบิ่งก็โชคดีอยู่ครับ <laughs> ยังมีให้ตะกี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่นะครับได้นี่ก็คือธรรมชาติเลยนะครับนี่
เลี้ยงนิดเดียวเอง
ผมมักถ่ายทางโบราณเนี่ยเพราะว่าสมัยซุมื้อนี้ทางเพิ่นพัฒนาเร็วแฮงนะครับ มันสิหายากแต่ว่าในระหว่างป่านี่ก็สวยงามป่าปกคลุมเส้นทางเป็นอุโมงค์เลยเฟื่องฟ้าวะนะครับ Navigator Navigator ผมว่านะครับอุ้ยเห็ดคือสิหลายครับ
แม่นอยู่
อืมมาหน้าแล้งก็ถ่ายหน้าแล้งให้เบิ่งมาหน้าฝนก็ถ่ายหน้าฝนให้เบิ่งเพราะว่าแต่ละสิมาแต่ละพื้นที่มันก็ใช้เวลาใช้จังหวะใช้โอกาสบ่แม่นสิขับมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องมันต้องรอโอกาสที่มีงานพ่วงมานำเนาะโนนตะเพิ่นว่านี่นะครับโนนตะโนนม่วงเพิ่นว่านะครับนี่ครับผ่านทะลุมาแล้วครับเนาะเป็นรอยต่อสองอำเภอเพิ่นว่านะครับของอุทุมพรโพธิ์ศรีนะครับเนาะนี่คือบรรยากาศการเดินทางนะครับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งช่วงฤดูฝนนะครับเอิ้นว่าต้นฤดูฝนอยู่ต้นเดือนมิถุนาเนาะที่ผมบันทึกคลิปไว้นี้นะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะครับภูศรีสุวรรณนะครับนั่นนะครับโนนโนนต้นนั้นคือสิเป็นโนนม่วงเพิ่นว่าอืมพี่น้องกำลังหว่านข้าวก็มีหว่านไปแล้วก็มีเนาะน้ำมันหลายครับปีนี้น้ำมาแต่หัวปีนะครับแต่ทางนี่ดีนะครับไปหม่องใดก็ทางดีเบิดเลยในเขตหมู่บ้านเนาะนะครับใช้หน้าฝนนี่นะครับบรรยากาศของการเดินทางในวันนี้นะครับตอนนั้นผมแล่นมาจากบ้านน้องย่างบ้านน้องแมวทะลุออกมานะแต่บ่ฮู้ว่าปองไหนหลงไปคือกันครับมีป่าย่างนะครับมีสวนโคกหนองนาไหลหน้าสวนผสมนะครับที่ผ่านในระหว่างทางมานี่นี่แหละครับโนนโนนม่วงเพิ่นว่าเฮาผ่านมาโนนตะว่าหั่นเนาะนี่โนนม่วงเพิ่นนะครับเป็นของโพธิ์ศรีสุวรรณก็ใกล้กันเติบอยู่เลยล่ะนะครับนี่นี่เฮาผ่านมาเส้นนี้เมื่อกี้เนาะ
อืมก็นั้น
เออนะครับ ผมบ่ฮู้ว่ามันยาวมันใหญ่เป็นจังไดเนาะเออก็ห่างกันอยู่ครับประมาณเกือบโลพุ่นล่ะ นี่ โนนตะโนนม่วงนะครับสองโนนเพิ่นว่า ป่าชุมชนของเพิ่นเนาะนี่เป็นของโพธิ์ศรีสุวรรณ นะครับผ่านทางมาหันเป็นอุทุมพรพิสัยนะครับแต่ก็บ่เห็นคนเก็บเห็ดได้ล่ะ บ่เห็นเพิ่นมาเก็บเห็ดอยู่เด้ล่ะมันมันเป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะช่วงค่ำแล้วเพิ่นอาจสิมาหาบางคนก็มาหาซองเอาเพิ่นว่า นะครับพุ่นแล้วอยู่แถว บ้านเพิงเพิ่นว่าหลายเนาะตำบล ผู้สอดตำบลลังแรงพุ่นเพิ่นว่า ติดมูลพุ่นเพิ่นว่าเห็ดหลายเพิ่นว่า นี่นี่ก็ ถือว่าเป็นผู้ชำนาญเนาะในพื้นที่นี่เพิ่นสิมีความชำนาญในการเก็บเห็ดเนาะช่วงนี้เห็ดละโงก เนาะ เออนี่ครับโนนตะโนนม่วง นี่โนนม่วงเนาะ นะครับนี่เส้นทางเข้าออกมาเนาะไปบ้านน้องแมวนี่ซ้ายมือนี่ครับผมเคยแลนเข้าไปแล้วเนาะ นะครับนี่นี่ ตำบลโดดครับบ้านน้องย่างบ้านน้องแมวเนาะมาทะลุนี่เนาะใส่เป็นทางลาดหากันเนาะ นะครับ กับเป็นทางคนเที่ยวเราบ่ถือว่าทางลัดเนาะครับข้างหน้าเฮาก็เป็นบ้าน บ้านโนนหนองว่านะครับเนาะใส่เที่ยวหากันได้ก็ว่าได้เนาะผมบ่ค่อยได้มานะก็เลย บางครั้งบางคราวก็อาจสิอธิบายบ่ถูกเนาะก็ ขออภัยนะครับเนาะเป็นบรรยากาศพาเดินทางมื้อนี้เนาะ ระหว่างบ้านหนองไห้กับบ้านโนนหนองหว่า หลวงพิสัยโพธิ์ศรีสุวรรณขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ